สูงไม่สูงไม่สูง ไม่สูงไม่สูงมาได้ค่ะมันเหล่ที่ไอ้วัดเจ้าแม่กวนอิมนี่ครับวันนี้นี่ค่ะนะนี่ครับโจลูกลูกหลานหลานลูกอ่อนมันเหล่กัน
เหมือนให้มาเลย
เนี่ยบ่เลี้ยงหลง
ที่ห้วยปากกังเขาวะเนี่ย
บ่เลี้ยงหลงโจมันเหล่ เลี้ยงหลง โอ้เป็นวัดที่ใหญ่เต้ๆนะคะนั่นนะ อ๋อเห็นด้วยในหมูเลยจกขนาดนั้นใหญ่นะครับนั่น คนก่อนนำคนก่อนนำ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นที่วัดห้วยปลากั้งนี่ค่ะเนาะวัดห้วยปลากั้งเป็นที่อ่าอยู่ที่ในเมืองเจียงไฮ้นี่ค่ะเนาะ เชียงรายไทยก็ฮ้องได้ว่าเป็นเชียงเจียงไฮ้ค่ะเนาะเป็นที่วัดที่ใหญ่อ่าที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่เลที่หนึ่งนี่ค่ะเนาะอ่าเป็นที่วัดเก้าจันก็ว่าเอ่อที่มีหอกองหมู่เก้าจันได้ต่างมีปาอ่าหุ่นห่างเจ้าแม่กวนอิมอ่าตั้งภายตั้งเขค่ะเนาะแต่ว่าก็เป็นวัดไทยเนี่ยวัดเจ้านี่ค่ะเนาะที่นี่มันได้เฮ็ดไว้ใหญ่ใหญ่ค่ะตั้งในได้ขึ้นเลยค่ะเนาะกำเฮาได้โจขึ้นก็ด้วยทางเดียวค่ะนะทางในก็ได้ขึ้นก็ได้ที่มีอยู่หลายอ่าที่มีหมอก
กำเฮาเด็กเข้าไปทางใน
ยี่สิบหกจันนี่ค่ะเนาะในแม่เจ้าแม่กวนอิมค่ะเนาะที่ว่ามื้อแล้วได้เพิ่นเฮ็ดไปยาวดีค่ะเนาะ
โอ้ใหญ่ได้ใหญ่
ขี่ลิฟต์ขึ้นก็ได้เอ่อไป
ก็ไม่
ไปขึ้นจอมโขไลก็ได้นี่ค่ะเนาะ
คนอ่อนคนอ่อนก็คัดคัด
อ่าอันนั้นตั้งขึ้น
อ่าคัด
ถ้าได้เข้ามือในจะมีกวนอิมนี่ค่ะเนาะอ่าที่วัดห้วยปลากั้งนี่ก็เปิ้นเฮ็ดมาเป็นมูลนิธิค่ะเนาะมูลนิธิดาจ่อยเหลือคนทุกข์คนยากคนผานค่ะเนาะไปกะลูกะตานี่ก็
ไป คือคนอ่อนคนอ่อนเฮาในไปขึ้นนั่นไปง่าย คนอ่อนเฮาเนี่ย
เงินเจอไรจังได๋ก็เปิ้นก็เอาจ่อยเหลือคนยากคนทุกข์ยากขันใจคนมีพ่อมีแม่
คนอ่อนเฮานั่นก็ไปขึ้นมาเนี่ยมันมากลางขึ้นมาที่
ลูกอ่อนผ่านพ่อแม่จ่อยที่โรงเรียนว่าที่โรงยาว่าโรงพยาบาลว่าจังได๋นี่ค่ะเนาะอ่าอันนี้ก็คนมาเล่นกันนำเด้ค่ะเนาะก็เปิ้นว่าเป็นปีใหม่เฮานี่แหละเพิ่นก็เปิดปานแหน่กวนเฮาได้เล่กันหึงเฮานี่ก็เนาะกะดังแล้วเป็นกวนเสียงหมดค่ะมื้อนี้ค่ะเนาะ ใครดูใครต้านใครได้กุศลที่ใดก็มาค่ะเนาะมีดีเกียงไห้นี่ค่ะเนาะในค่ะสู่ใหญ่นะค่ะเจ้ามีคนอิ่มลงสู่ยาใหญ่ขึ้นอะดังเหนือมันดังเหนือมันเนี่ยด้วยหันในเกียงไห้ในดีนะคะเนาะอ่าเป็นวัดที่วันห่างดีตาถ่ายรูปว่าก็เข้มเต้ๆค่ะด้วยค่ะทั้งซ้ายทั้งขวาสภาวะห่างดีวัดห้วยปลากั้งนี่ค่ะเนาะเป็นเจ้าชาอ่าเจ้าชาเจียงค่ะเนาะได้มาก่อสร้างเฮ็ดไว้มันตั้งนี่ที่เป็นกองหมู่เก้าจันค่ะเนาะในกองหมู่เก้าจันก็เข้มค่ะอันนี้ที่เป็นตั้งในค่ะนะในที่เป็นตั้งในอ่าที่เจ้ามีคนยินค่ะเนี่ยที่หน้าตาเจ้าค่ะเนี่ยนะที่นี่ค่ะนะวันนี้ตกเปิ้นได้ตกแต่งให้เฮ็ดหุ่นห่างเป็นงานศิลปะอ่าเสเอาเพชรเอาพลอยจังได๋มาตกแต่งค่ะเนาะในขณะอันนี้ที่เป็นหยกค่ะเนาะเป็นเสียงนี่ค่ะเนาะมาเฮ็ดตกแต่งใส่ไอ้เป็นซึกปืน เป็นปืนของเจ้าเอ่อเจ้าแม่กวนอิมอันว่าค่ะนั่นเนาะเพิ่นที่เฮ็ดไว้ทางในค่ะเนี่ยนะ ที่ใส่ปืนไว้ก็
ลูกอย่าไปจำอย่าไปจำ
เฮ็ดไว้จันหางล้วนไว้ค่ะนะเนาะ แล้วก็เป็นหาง ศิลปะตกแต่งหางนี้เป็นลายมือแบบว่า
หน่อยพ่อถ่ายรูปให้หน่อย
อ่อน
ไหนไหนไหนดูนี่หน่อย
อ่อนอ่อน เฮ็ดหยาบขนาดเนาะ ทางในค่ะเนาะจะได้ด้วย
ดูนะ
บ่หมดด้วยก็เป็นปัญญาอันหนึ่งบ่หมดด้วยก็อ่าเยี่ยวละลายขนาดเนาะ เนาะจังได๋ก็มันก็เฮ็ดไว้ อ่า ในขณะต้นไม้ต้นตอกจังได๋นักกาว่าจังได๋ก็เพิ่นก็แคกเฮ็ดไว้ตั้งอันอันหยาบอันเย็นนั้นมันลายเนาะ อันนี้ที่เป็นที่หน้าผากมันเนี่ยหน้าผากจะมีคนอินเขาเนี่ย หน้าผากนี่ตัวออกกานี่ก็ได้ไลหันที่รูปป่องนี่ค่ะเนาะ ที่หน้าผากนี่ค่ะเนาะค่ะไม่สูงไม่สูงค่ะเนาะย้อนยังไว้กันได้กันค่ะไม่สูงค่ะทุกคนค่ะอยู่ดีมี